วันนี้เราจะมาสาธิตคัทเอ้าท์ตัวใหม่ ที่เจ้าของสามารถซื้อไปใส่เองได้เลย มีสายไฟแค่สามเส้น อ่ะกุญแจรถอยู่นี่นะเกอยู่นี่ผมคีบแล้ว ยังไม่ได้ติดเครื่อง ต่อไปนี้เราจะไปติดเครื่อง เพื่อจะดูว่าไฟมันเกินเท่าไหร่ นะจะไปเร่งคันเร่งดู เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ดับเครื่อง ดับเครื่องอยู่นะ อ่ากุญแจรถอยู่นี่นะเราดับเครื่องแล้ว อ่าก่อนอื่นเราก็จะเช็คอันนี้ ในนี้มันจะมีสายแค่สามเส้น มีสีแดง สีแดงคือไฟเข้า สีขาวคือไฟออก สีดำคือลงดิน เราก็เทสก่อน แล้วก็ เอาดินคีบเข้าไปก่อน แล้วก็ดึงปลั๊กของของของที่รถออกมา เพื่อว่าดูที่ว่า อันไหนที่มันรองรับกับอ่ากับกับคัทเอ้าเราได้ นะ อันนี้เราก็เปิดสวิตช์ไว้เลย เปิดไว้ ปิดให้สุด แล้วเราก็จะดู ไอเนี้ย ดู แอล อี ดี มัน นะปุ๊บเราในเนี้ยมันมีสามเส้นสี่เส้นเราไม่ต้องสนใจ จิ้มอ่ะอันนี้มีไฟแช่นะ อ่ะอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี เราจะตัดเส้นไฟแช่ เราจะตัดเส้นไฟแช่อ่ะสมมุติ อันนี้สมมุตินะ ผมเสียบปลั๊กย้อนกลับไป เอ่อรถลูกค้า เราเจอละ เดี๋ยวเราตัดมันออก นี่เราตัดมันออกแล้วนะ ตัดออกกลาง เอาไฟเข้า ซีสีแดง ไฟเข้าซีสีแดง ไม่รู้ไอเนี่ยมันดูดละ แล้วสีขาว เราก็ย้อนกลับไปที่ใดเดิม แค่นี้จบละ เราก็จะบิดวอลลุ่มกลับ ปิดแล้วนะ เราเลิกใช้งาน นี่ก็เปิดใช้งาน อ่า นี่เราปิดใช้งาน เราจะติดเครื่องใหม่ เจ๊เหยียบคันเร่งให้หน่อย นะ โอเคนะ เดี๋ยวจะให้เขาเร่งคันเร่งให้ เพื่อจะดู อ่าโอเคทีนี้เราจะเปิดแล้วนะล็อกแรก ชึบขึ้นมา อ่าขึ้นมาอ่าไฟเริ่มชาร์จขึ้นแล้ว โอเคนี่ล็อกหนึ่ง อ่าล็อกสอง ล็อกสาม มันจะขึ้นไปละ โอเคนะแล้วเราเลิกใช้ เราก็ปิดมัน มันก็จะกลับมาเหลือเท่าเก่า มีสายแค่นี้เอง อ่ะ นี่เราจะดับเครื่อง อ่ะ ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไปซีเรียสนะ ปึ๊บ เช็คดู ว่าในรถเราใช้กับมันได้ไหมคือเปิดโดยวิธีเปิดตัวนี้ค้างไว้เลย แล้วเราจะดูอันนี้ แล้วดูเช็คดูเอาสายสีแดงเช็คนะ อ่าอันนี้เอ่อมีสามมันจะมีสามเส้นสี่เส้นสองเส้นเราไม่สนใจมัน อ่าชีพเช็คดู ปึ๊บว่ามีไฟไหม มีไฟไหม มีไฟไหมอ่าอันนี้มีไฟเส้นเนี้ยที่เราจะต้องการที่เราต้องตัดมัน พอเราเจอแล้วก็ปิ้นมันออกมา
ผู้หญิงเหรอ
ตัดมันออกตัดขาดจากกันต่ออย่างที่ผมว่า นะ ก็ใช้ได้ละ ไม่ต้องไปพึ่งช่าง หรือติดตั้งง่ายๆแค่นั้นเอง อ่ะโอเคเสร็จแล้วครับ